ความเสียหายจากพายุคาจิกินะครับผม
ใช่
ถนนทางไปสวนของเราขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
เราเข้าไงเนี่ยทีเนี้ย
ก็เข้าไม่ได้แล้วครับผม
นี่มาดูฝั่งนี้
จะไป ขนยางพาราหรือว่าไปสวนนี่ยากแล้วนะครับ ไปสวนทุเรียนก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางตรงนี้ขาดแล้วคุณผู้ชม ความเสียหายจากพายุนะครับผมรอบนี้หนัก ตอนนี้น้ำมันเริ่มลดแล้วนะคุณผู้ชม น้ำป่าเริ่มลดแล้วนะครับ มาแรงแล้วก็มาแป๊บเดียว แล้วก็ลดเร็วนะครับผมแล้วก็ทิ้งความเสียหายให้นะครับ
คือมาแบบบึ้มแล้วก็ไปเลย
มันเป็นน้ำป่านะคุณผู้ชม
โอ้โห หายไปเลยอ่ะ
ไปไม่ได้แล้ว ไปสวนไม่ได้แล้ว ทางขาดแล้ว
โอ้ ไปยังไงอย่างเงี้ย ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูสวนก่อนว่าไม่รู้ว่าสวนเป็นยังไงบ้างนะครับผมสระไม่รู้ขาดหรือเปล่านะ
โอ้โหสระขาดเลยเหรอ
เพราะน้ำมันเส้นเดียวกันไง มันไปกระแทกตรงสระไง
ผมกลัวหล่นมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าสระมันจะขาดเปล่า พังหมดเลยครับ ถนนหนทางพายุลูกนี้ จำชื่อไว้ ชื่ออะไรนะ
คาจิกิเขาบอกว่าเป็นพายุที่แบบมาจากญี่ปุ่นเป็นหนุ่มญี่ปุ่น
แรงมาก เห็นไหมหนุ่มไทยยังสู้ไม่ได้เลย
ไป
ระดับน้ำมาดูดิ มาจากนี่เลยนะคุณผู้ชม
ขึ้นมาข้างบนเลย
มาบนนี่เลยนะครับผม เนี่ย
มันมาจากเขาใช่ไหมมีเกมตกลงมา
มาจากเขาดิ ถ่ายจากนี้ไปเลยครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ยังเป็นน้ำอยู่เลย พายุยังไม่ออกเนาะ ดูดิ
ใช่
ดูมันแมงมาอย่างดำปึ๊ดเลยอะท้องฟ้าเป็นน้ำเลย โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังตกเยอะเนี่ย
ตกอยู่แต่ยังตกไม่หนัก เขาว่าจะมา3 วัน 3 คืนอะ
3 วันเลยอ่ะ
กว่าจะออกอะวันนี้วันที่2ใช่ป่ะ
ใช่กะไม่ให้ทำอะไรเลย
วันที่ 2แล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พายุก็จะลดความรุนแรงลง เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เนาะเมื่อกี้เราอยู่ตรงโน้น เราจะลองเดินไปดู สวน
เฮ้ย ทำไมตรงนี้โล่ง
ลาบอะดิ
โอ้โหต้นกล้วย
นี่จอดตรงนี้ เนี่ยน้ำมันขึ้นมาข้างบนนี้เลย เอากุญแจมันด้วย ไปเดินไปตรงนี้
ขึ้นนี่ไปนะ
เดินดีๆหน่อยระวัง ทลาดตุ๊กตกเป็นหลุมหมดเด้อ
หูชีพด้วยไง
หูคีบด้วยที่สำคัญ
ลื่นง่าย
เราต้องไปทางนี้อ่ะคุณผู้ชมไปสวนนะ
เดินไปไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
ต้องไปทางนี้ทางเดียวเพราะว่าทางรถไปไม่ได้แล้วนะครับผม นี่ลึกมาก
โอ้โหต้นกล้วย
นี่เมื่อมันมาดูดิน้ำมันมา
หักหมดเลย
ลาดเป็นหน้ากอง เดี๋ยวเราจะไปดูสวนนะครับ ว่าไม่รู้ว่าต้นทุเรียนหรือว่า สระเป็นยังไงบ้างจะโดนตัดขาดหรือเปล่านะครับ
เราต้องเรียนมาอย่างนี้ทุกวันไหมเนี่ยพี่เจ
ใช่ ถ้าเราไปสวนเราก็ต้องเดินอย่างนี้ทุกวัน
โอ้โห
เนี่ย
ลำบาก
ลำบากเลยแหละ ถนนหนทางขาดหมดแล้วอะ
โอ้โหเดี๋ยวน้ำ
นี่เราก็จะมาตรงจุดนี้
น้ำน่ากลัวมาก
เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนทางโน้นนะคุณผู้ชม แต่ส่วนเราอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ ส่วนเราอยู่ติดดอยตรงนี้นะครับผม เราต้องเดินไปอีกไป
ต้นไม้หักเลยอ่ะ
หักหมดอ่ะ ข้างหน้าติดดอยคือสวนเรานะครับ ทั้งสวนยางพาราแล้วก็สวนทุเรียนนะครับ อันนี้คือนาข้าว
แต่ข้าวดูสวยขึ้นมากเลยนะได้น้ำอ่ะ
ยังไม่ได้หว่านปุ๋ย ถ้าหว่านปุ๋ยมันจะดำดำคลิปเลยล่ะ
เฮ้ยน้องหมา มารับแล้ว โอ้โหมืดไหมแล้ว
ทางนี้ก็มาไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าทางขาดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาไม่ได้นะเพราะว่าทางน้ำ เซาะขาดไปแล้วนะครับ ขาดเหมือนกันหมดเลย ปกติเราก็มาทางนี้ได้อีกทางหนึ่ง โอ้โห นาข้าว
หมดเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่ายังดีนะคุณผู้ชม
สีน้ำ
ดีกว่าลาบเป็นหน้ากอง แต่ข้าวมันยังไม่ตั้งท้อง มันก็ยังตั้งขึ้นได้อยู่
มันลุกขึ้นได้
เดี๋ยวก็มาเก็บเอา
เฮีย
ขี้ยาพวกเศษไม้นี้ออก
โอ้โหดำ ท้องฟ้าดำมืด
หวังว่าคืนนี้จะไม่ตกอีกแล้วนะ กลางวันไม่ค่อยตกเนาะ แต่ตอนกลางคืนชอบตกทุกที ฝนนะ
หนาวมากอะตอนกลางคืนอะเย็นแบบหนาวเลย
แน่ โอ้โห ดูนี่ นอน โอ้โห ทับเข้าหมดเลยเนี่ย
มืดเลย ต้องมาเอาออกกันเนี่ย
โอ้โห ต้องมาเอาออกนะเนี่ย ทับข้าวหมดเลยคุณผู้ชม
ไม่น่าเลย
หมดเลย ต้นข้าวโพดเก่า น้ำมันมาเยอะคุณผู้ชม
พัดมา
น้ำมันนองหมด
เราจะไปดูสระน้ำใช่ไหม
ไปดูสระ ไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่าว่าสระนี้เราต้องใช้สระในการสูบน้ำลดต้นทุเรียนนะครับผม ถ้าสระขาดอ่ะ ปลาก็ออกไปด้วย
โอ้โห ปลาเยอะเลยนะในสระ
ปลาก็เยอะด้วยปลาตะเพียน กุ้งด้วยผมปล่อยกุ้ง ไปตั้งเยอะตั้งหลายโลนะไป10 โลนะปล่อยกุ้งไปอ่ะ กุ้งแม่น้ำอ่ะ
ต้นทุเรียนยังอยู่ดี
แห้งแล้วเนาะ
นี่ฮะ ผมก็ยังเปียกอยู่นะ
ดูเหมือนจะขาดนะสระนน
ขาดเหรอ โอ้แต่ดูตรงนั้นมันโล่งๆอ่ะ
อันนี้นานะครับผมนาข้าว ของลุงนะครับอันนี้คือสวนทุเรียนของเรานะครับของผมเองนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังทำใบนะครับแตกใบอ่อนอยู่นะครับ ไปดูสระกันครับ เป็นไงสระ
น้ำล้นออกไปเลย
ขาดไปแล้วมั้ง
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
นั่นไง
เห็นไหม ขาดเลย
ขาดไปแล้วตรงนั้นอ่ะ
ปลาออกอ่ะแน่นอนนะอย่างเงี้ย
ออกไปแล้วไหนไหมมันล้นมาหมดเลยคุณผู้ชมสระของเราเนี่ย ปลาออกไปแล้วน่ะ
โอ้โหไปดูฝั่งนู้น
ตรงนั้นออกไปแล้ว
โอ้โหน้ำขุ่นหมดเลย ปลาโต้
ออกไปหมดแล้วปลา วันนี้ก็ มาดูไล่ดูสวนครับผู้ชมทางที่เรา เดินทางเป็นประจำมาสวนก็ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางเข้าสวน
เราก็ต้องเดินข้ามไอ้ฝายนี่มา
ใช่
เหมือนกับที่เราเดินมาเมื่อกี้
อุ้ยเสียวเสียวขา
ทุกวัน เราก็ขนของอะไรมายากแล้วนะครับผมไม่ว่าจะ ขนของ อะไรมาสวนเนี่ยยากแล้วเพราะว่าทางมาไม่ได้แล้วจะขนยางพาราที่เรากรีดอยู่ข้างบนนู้นออกก็ยากแล้วนะครับผมตอนนี้คือยากไปหมดเลยตอนนี้
ลำบากแล้วทีนี้
ความเสียหายจากพายุลูกนี้นะครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วนะครับผมเนี่ย
มืดมานู่น
มืดใหม่แล้วคุณผู้ชมไปแล้วก็
ข้างหลัง
ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝนตกแล้วกลับบ้านกันก่อนนะครับ